สวัสดีครับ Crucifer นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo 3 Challenge Rift Challenge ที่ 199 ของ Server The Americas นะครับ โอเค สัปดาห์นี้เราอยู่กับ Barbarian นะ โอเค แต่ดูของที่ใส่นี่ หรือว่าจะเป็นพวกไม่ LON ก็ LOD โอเค เป็นเซต LON นะครับ Legacy of Nightmare ความสามารถของเซต Legacy of Nightmare นะครับ เมื่อมีแค่เซตโบนัสนี้นะฮะ Ancient Item ที่มีอยู่ในตัว จะเพิ่ม Damage ให้ 750% กับเพิ่ม Damage Reduction 4% ต่อชิ้นนะฮะ ที่เป็น Ancient Item เพราะงั้นมันจะไม่เหมือนLegacy of Dream นะฮะ อันนี้จะนับเฉพาะ Ancient เท่านั้น มาดูกันมี Ancient กี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 มี 6 ชิ้นนะฮะ ก็กลางๆ ไม่มากไม่น้อย แล้วเราจะมาดูของส่วนที่เหลือว่ามีอันไหนที่ใช้เหมาะกับการบิวอีกบ้างที่ support build นี้นะ เราจะไม่ดูเรื่องเซตละ เคของที่ support ดูทรงแล้วนะ เดี๋ยวต้องดู skill ก่อนถ้างั้น Cleave Rupture อันนี้คือ เน้นแบบทำให้ อาจระเบิดใส่มอนในวงกว้างได้ แต่ว่าไม่มีของ support เรื่องความแรงเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็น skill หลักนะ Whirlwind Volcanic Eruption เพราะว่าเป็นคือของที่ใส่อยู่ด้วย เรามีทั้ง Ambo's Pride นะครับ ก็คือเมื่อทำการโจมตีด้วย Whirlwind นะฮะ จะทำให้ติด Rend ด้วย และ Rend Damage เนี่ยทำเวลาทั้งหมดใน 1 วินาทีเท่านั้นทำ Damage ทั้งหมดต้องบอกว่าอย่างนี้ทำ Damage ทั้งหมดใน 1 วินาที แถมเรามีนี่ด้วย Lamentation นะฮะ ในคิวก็คือ Rend Stack เพิ่มขึ้น คิดดูก็คือ Rend ทำ Damage เท่ากับ 3 ครั้ง เอ้ย 2 หรือ 3 ครั้งอะ2 ครั้งดิ Rend ทำ Damage เท่ากับ 2 ครั้งในเวลาแค่ 1 วินาที เพราะคุณมี Ambo's Pride แถมเพิ่ม Damage Rend ปกติอีก ซึ่งก็ถือว่าเอาเรื่องเลย เพราะงั้น skill หลักก็ต้อง Whirlwind แหละ ไม่น่าเป็น skill อื่นละ แล้วก็มี Furious Charge นะครับ Cold Rush ทำให้ศัตรู Frozen ถือว่าเป็น CC เนอะ แล้วก็มี Leap Death from Above นะครับ ทำให้ศัตรูติด stun 3 วินาที โอกาสติด 100% นะฮะ ก็คือประกันแน่ ๆ ว่า stun เป็น CC ทั้ง2 skill เลย แล้วก็ใช้คู่กับ Band of Might เราเจอ Damage Reduction แล้ว Band of Might นะครับ เรามี Furious Charge อยู่ในกับ Leap อยู่ใน Active Skill นะครับ เพราะงั้นสลับกันใช้ได้เพื่อให้ Band of Might Active ตลอดเวลา เรามี buff ของพวก Offensive นะครับ ก็คือ Battle Rage Ferocity เพิ่ม Movement Speed แล้วก็มี Wrath of the Berserker Insanity นะครับ เพิ่ม Damage เป็น 50% กะจัดเต็มเลย แถม Support ด้วย Mortic Brace นะครับ อันนี้ Wrath of the Berserker ได้ทุก rune เลย รวมถึงพวกStriding Giant อะไรพวกนี้ที่ลด Damage Taken ด้วย เป็น Damage Reduction ด้วย แต่ว่าต้องใช้ให้ฉลาดหน่อย ของที่เหลือที่ผมดูแล้วจะ support ได้ก็จะมีนี่ระหว่างใช้ Whirlwind ได้ Damage แรงขึ้นด้วย แล้วก็ได้ Damage Reduction เพิ่มขึ้นด้วย Mantle of Channeling นะฮะ ระหว่างที่ Channeling ใช้ Channeling Skill ก็คือมี Whirlwind นะฮะของ Barbarian จะได้ Damage เพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสุ่ม แต่สำหรับบาร์อันนี้เนี่ยจะได้แค่ 21%แล้วก็ได้ Damage Reduction 25%แต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็มีนี่ Mage Fist นะครับ เพิ่มความแรงของ skill ธาตุไฟ มีนี่ด้วย Cinder Coat นะฮะ ลด cost ของ skill ธาตุไฟก็คือตัว Whirlwind แหละ 25% อันนี้จะเรียกว่า support ดีไหมนะ เพราะว่ามันลด cost Price Form มันลด cost 30%เนี่ย แต่ว่ากรณีที่ต้องไม่โดน damage นะ ประเด็น แต่ว่าการที่จะใช้อันนี้ให้ดีได้เนี่ย ตัว Price Fall มันต้องมีจำพวก shield ด้วย เราไม่มี Molten Wildebeest Gizzard ไง ไม่มี shield ให้ เพราะงั้น ผมว่าคงไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่ คงขอผ่านไปก็แล้วกันทางนั้น แล้วก็มี Weapon Master นะครับ จะได้โบนัสเพิ่มตามอาวุธที่ใส่ ซึ่งตรงนี้เรามี Sword นะครับกับ Mighty Weapon Mighty Weapon ก็เพิ่ม 2 Fury ต่อ hit Sword เพิ่ม Damage โอเค มี Berserker Rage นะครับ ถ้าอยู่สถานะ Fury ใกล้เต็มก็ Damage แรงขึ้น 25% แถมเราใส่ Unforgiving ด้วย ไม่มีการลด Fury อีก แถมมี Skill Generate ตั้ง 2 อัน เพราะงั้นหายห่วง Berserker Rage ติดตลอดเวลาแน่นอน แล้วก็มี Brawler ถ้าศัตรูมากกว่า 3 ตัวขึ้นไปในระยะ 12 ยาร์ด เพิ่ม Damage อีก 20% เพราะงั้นเดินหน้าลุยแน่นอนฮะ build นี้สั้นๆก็คือเดินหน้าลุยแล้วก็ใช้ Furious Charge กับ Leap สลับกัน 2 อย่าง แค่นั้นแหละผมว่าที่เหลือจะเป็น Support พวก Offensive ทำ Damage เอาจริงๆเนี่ย Cleave เนี่ยผมไม่อยู่ในสายตาเลยนะ เดี๋ยวลองดู จะใช้แต่ Whirlwind เราสลับกันแบบ 2 Skill Furious Charge กับ Leap ดู โอเคป่ะ ผมว่าไม่น่ายากเพียงแต่ว่า buff พวกBand of Might เนี่ยต้องเต็มตลอดเวลา โอเค เริ่มได้ดีฮะ เริ่มสวย อย่าริ แม้แต่จะขยับ stun สิ เอาไหม stun อีก มันกลายเป็นวีคปั่นค่าไม่เลี้ยงอะ <laughs> เอาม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 ันต้องมาจังหวะนี้ ผมว่าน่าจะมีเรื่องการจดจำแผนที่ด้วย เพราะว่าแผนที่ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เนอะอุ้ย เผลอตัวใช้เยอะเกินไป เมื่อกี้ถือว่าบางพอตัวเลยนะ พอไม่มีบัฟแล้วถือว่าบางพอตัวเลยต้องระวังด้วย ดีนะที่เป็น Rift แค่ระดับความยาก 48 มันเลยดูง่าย เจอหน้า Elite พยายามใช้ทั้ง Furious Charge กับ โอเค ทั้ง Furious Charge กับ Leap นะครับ เราได้ CC Stun ไว้ใช้งาน ผมว่าถ้าอยากทำเวลาดีๆ มันต้องมีเรื่องนี้บ้างแหละ อุ้ย เหมือนอาการ แหลกหรืออะไรสักอย่างเมื่อกี้ โอ้โห มา จังหวะนี้มันต้องมาแล้ว เยี่ยมครับ ลุยยาวๆ ว้าว เวลาดีมาก โอ้โห คือแบบ ไอ้นี่มาพอดีด้วย Wrath of the Berserker เร็ว โอ้3นาที36ใช้เวลาได้ ถือว่าน้อยแหละ <laughs> ทำเวลาดีฮะ โอเคครับ และนั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ 199 ของ เซิร์ฟเวอร์อเมริกาสัปดาห์นี้นะครับ สั้นๆก็คือ ปั่นนั่นแหละ <laughs> คลิปนี้ไม่ได้ใช้เลย ปั่นอย่างเดียวด้วย Whirlwind นะฮะ มันจะทำให้ ติด เอฟเฟกต์ของ Ambo's Pride แล้วก็ Lamentation ทำให้ Rend กลายเป็นสกิลหลัก ทั้งที่ไม่ได้อยู่ใน Active Skill เลย แล้วก็ใช้ส่วนของ Furious Charge กับ Leap นะครับ เพื่อทำให้ Band of the Might ทำงาน มีแค่นั้นแหละครับ ที่เหลือก็เรื่องความแรงสกิล ก็ Battle Rage Ferocity กับ Wrath of the Berserker วนไปฮะ นั่นคือทั้งหมดของ Challenge Rift Challenge ที่ 199 ของสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เมื่อ Sanctuary ต้องการครับ สวัสดีครับ